สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EV Bike ครับ วันนี้ผมจะพามาดูแนวทางการแต่งของตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นที่ฮิตที่สุดณตอนนี้นะครับ ก็คือ Lion SKS Z สอง Gen สอง ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสาม คันนี้เป็นสีเทา ถามว่าคันนี้แต่งอะไรเยอะไหมคันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แต่งอะไรเยอะนะ ก็ ด้วยด้วยที่มันเป็นสีเทาเนาะแล้วก็แต่งมานิดหน่อยก็มันจะดูเรียบ มันจะดูเรียบๆดูแบบ ดูแบบดูง่ายดูโอเคไม่เขาเรียกว่าอะไรอะดูแต่งกำลังพอดีพอดีสำหรับรุ่นนี้มา สำหรับรุ่นนี้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า SKS Z สอง เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถใช้ทดแทนรถน้ำมันได้ สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ขี่บนท้องถนนตำรวจไม่จับเพราะว่าคันนี้มีแผ่นป้ายทะเบียนพรบภาษีครบ ใช้งานทดแทนรถน้ำมันได้เลย สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับ โอเค สำหรับรุ่นนี้ SKS สอง เป็นมอเตอร์ สองพัน วัตต์ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ ดิสเบรกหน้าหลัง โช้คน้ำมัน แล้วก็ จะมากับเป็นกุญแจ keyless ก็คือว่าไม่ต้องเสียบกุญแจแล้วสามารถใช้ พกแต่รีโมทแล้วก็บิดรถสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ว่าแต่งอะไรไปบ้าง อย่างคันนี้เนี่ยเราทำการจัดทรงแต่งใส่ชุดหลัง อันนี้เราจะใส่ arm คิว เอส มอเตอร์เป็น arm ผมจะเรียกว่า arm ใหญ่เนาะ arm ใหญ่ arm ตัน ผมเรียก arm ตัน arm ทึบ คันนี้เราทำการใส่ swing arm หลัง bush arm น็อตเลดน็อตเลดโช้คน็อตเลดน็อตเลดตัว arm นะครับ แล้วก็ใส่โช้คแต่ง แล้วก็ทำขายึด ขายึดปั๊มปั๊มหลังใส่กับ arm arm แต่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวโช้คหลังตัวนี้ แล้วก็ทำการ fitting fitment เซตรถต่างๆ ให้เข้ากับ center รถ center เบรกแล้วก็ center arm นะครับ แล้วก็ทำการปาดเบาะดำด้ายแดง คันนี้เลือกใช้เป็นเบาะดำด้ายแดง ของทางร้านเราก็จะมีทั้งผ้าสีดำแล้วก็ผ้าสีแดงนะครับ ตัวนี้ ส่วนคันนี้เลือกใช้เป็นผ้าผ้าดำด้ายแดง โอเค อันนี้คือ step ชุดหลัง ชุดหน้าเราทำอะไรบ้าง ชุดหน้าเนี่ยเป็นเดิมๆของทางโรงงานเขาเลยนะครับ ที่มากับคันนี้ก็คือว่าเป็นโช้ค ซี เอ็น ซี น้ำมันตัวนี้ เราทำการโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ แล้วก็ใช้ปั๊มเดิมจานเดิม อันนี้คือทำการโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่นะ ทรงรถมันก็จะดูแบบดูสวยขึ้น ถามว่าเซ็ตน้ำมันโช้คโหลดหน้า มันดีขึ้นยังไง มันไม่ มันไม่ได้ดีแค่ว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้ดีแค่ว่ามันเตี้ยลงมานะ คือโช้คก็จะมีความหนึบขึ้น ก็จะมีความหนึบเวลาที่เราขี่รถในความเร็วที่มันสูงขึ้น การ control ต่างๆ มันก็จะดูหนึบๆ มันจะไม่โยนโยนไม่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 แบบ มันไม่ มันไม่ย้วยอ่ะ มันจะไม่โยน รถมันจะ รถมันจะนิ่ง โอเค ต่อมาคันนี้ step ที่เราทำก็คือว่า ใช้มาเปลี่ยนแฮนด์เป็นแฮนด์คาร์บอนแล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ ซี เอ็น ซี นะครับตุ๊กตาแฮนด์ C แฮนด์คาร์บอนแล้วก็ตัวไมค์แต่งคันนี้เราใช้เป็นไมค์แต่ง Kevlar ตัวนี้ไมค์แต่ง Kevlar มันก็จะดูสวยอีกแบบนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าไมค์ตัวนี้เป็นยังไงโอเค ไมค์คันนี้ เดี๋ยวปิดรถก่อนเปิดรถขึ้นมาปุ๊บ ไมค์ก็จะเป็นสถานะขึ้นมาอย่างนี้ เขาจะโชว์ระยะทาง แบตเตอรี่โวลต์อันนี้เจ็ดสิบหกโวลต์เจ็ดสิบหกโวลต์นะครับพี่ๆเพื่อนๆหลายคนได้รถไปอาจจะตกใจเฮ้ยทำไมแบตผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะมันเป็นโวลต์ของตัวแบตเตอรี่โวลต์ของตัวคันนี้คือเจ็ดสิบสองโวลต์คันนี้มันจะแสดงสถานะว่าเจ็ดสิบหกโวลต์คันนี้ชาร์จเต็ม peak อยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบโวลต์แปดสิบสองโวลต์นะครับมันก็จะโชว์อยู่เจ็ดสิบหกโวลต์เพราะว่าคันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่แล้วเราเราทำการจะส่งมอบลูกค้าก็ยังไม่ได้ชาร์จแบตให้ลูกค้าไปถึงเพื่อนๆก็ชาร์จแบตสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็โอเควิ่งได้หรือไม่ต้องชาร์จวิ่งเลยก็ได้ สำหรับคันนี้เปิดหน้าจอมาเป็นตัว P P P นี่คือ parking ยังไม่สามารถจะบิดบิดรถไปได้นะต้องกำเบรกก่อนทีนึงกำเบรกปุ๊บก็สามารถใช้รถได้แล้วก็จะขึ้นศูนย์ ศูนย์แล้วขึ้น ready ก็จะโชว์สถานะเกียร์แล้วทีเนี้ยเราเป็นทิปแล้ว เมื่อก่อนนี้จะเป็น โอ ดี โอ โอ ดี โอ คือระยะทางทั้งหมดที่เริ่มใช้ไมค์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นศูนย์ ศูนย์เนาะ คือรถรุ่นนี้ พอ พอเราจอดอยู่กับที่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วิ่งเนาะมันก็จะกลับมาเป็นสถานะ P เราก็ต้องกำเบรกอีกครั้งหนึ่งโอเค อย่างนี้เกียร์ speed หนึ่ง สอง สามกดตรง speed ตรงนี้หนึ่ง สอง สามวน loop นะครับผมลองบิดให้ดูในเกียร์หนึ่งอันนี้คือกล่องเดิมรถเดิมสไตล์โรงงานนะครับ นี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งขึ้นมาก็ความเร็วเขาจะล็อกไว้อยู่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบ ส่วนเกียร์สองอันนี้เกียร์สองก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณหกสิบ หกสิบห้าเขาจะล็อกไว้อันนี้ส่วนเกียร์สามเกียร์สามไปเจ็ดสิบ แปดสิบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของคนขับแล้วก็ น้ำหนักของการบรรทุกไฟตัวนี้เขาจะเปลี่ยนสีตามตามความเร็วนะครับสำหรับหน้าจอไมค์แต่งตัวนี้ถามว่าไมค์แต่งตัวนี้มันก็ดีกว่าไมค์เดิมยังไงไมค์เดิมมันจะไม่ค่อยสว่างไมค์แต่งตัวนี้มันจะสว่างกว่าแล้วก็ที่สำคัญมันดูเท่กว่าดูล้ำสมัยเหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถ อี วี นะครับแล้วทำคันนี้พิเศษยังไงคันนี้เราทำการทำไฟเลี้ยวที่ไฟหน้าด้วยเราทำการไฟเลี้ยวเราทำไฟไฟหรี่ไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟเลี้ยวที่ไฟหน้าจริงๆ Gen สองเนี่ย Gen สองเนี่ยเขาจะทำไฟทำไฟมาให้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวก่อนจะมาดูไฟแต่งกันเรามาดูคันมาดูไฟเดิมๆของทางโรงงานว่าเขาทำมาให้ยังไงเนาะมาดูคันนี้ก่อนอันนี้คือไฟเดิมๆที่โรงงานทำมาให้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นไฟ ไฟเดิมที่ไม่ได้ไม่ได้ทำการแต่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำการทำไฟเพิ่มมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่อันนี้คือไฟ อันนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟฉุกเฉินนะอันนี้เป็นไฟหรี่ไฟหรี่เขาจะออกมาแค่นี้ จะออกมาแค่นี้แล้วไฟฉุกเฉินเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่นี้ มันจะขึ้นมาไฟสีส้มจะขึ้นมาแค่นี้เนาะ ส่วนไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่นี้ครับไฟเลี้ยวซ้ายอันนี้ไฟเลี้ยวขวา อันนี้คือไฟจาก step โรงงานที่เขาทำมาให้เนาะเป็นไฟหรี่ไม่ต้องเปิดไฟหน้าเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือ step โรงงานที่เขาทำมาให้สำหรับ Gen สองที่ทำมาให้เนาะส่วนคัน มาดูคันนี้กันคันที่เราแต่ง คันที่เราแต่งแต่งทำไฟเลี้ยวเนี่ยมันดีกว่ายังไงเดี๋ยวผมเปิดเปิดไฟหรี่ก่อนอ่ะอันนี้คือปิดไฟนะเราจะเปิดไฟหรี่ขึ้นมาไฟเขาจะวิ่งครับนี่ไฟจะวิ่งมาเป็นลักษณะนี้อันนี้คือไฟหรี่ พอเปิดไฟ พอเปิดไฟต่ำมันก็จะโชว์ step นี้มาอีกแล้วเป็นไฟไฟต่ำเนาะ ส่วนไฟฉุกเฉินเดี๋ยวลองเปิดไฟฉุกเฉินไฟขอทางนะครับมันจะขึ้นเต็มครับพอมันจะขึ้นเต็มแล้วมันจะตัดมันจะตัดไฟหรี่แสงสีขาวออกแล้วมันเป็นไฟฉุกเฉินตรงนี้มันจะวิ่งลงมาอย่างนี้ จะวิ่งลงมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะดูหนึ่งเลยสว่างกว่าแล้วก็ดูเฟี้ยวกว่าสำหรับรุ่นสำหรับไฟนี้ก็จะดูเฟี้ยวกว่า พอมาเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ไฟเลี้ยวซ้ายเขาจะตัดเขาจะตัดไฟขาวออกแล้วก็วิ่งลงมาเป็นไฟเลี้ยวซ้ายอย่างนี้นี่ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา นะพอไฟเลี้ยวขวาปุ๊บไฟไฟหรี่ฝั่งซ้ายจะกลับขึ้นมานี่ไฟเลี้ยวขวา มันก็จะดูเฟี้ยวกว่าตรงนี้แหละ มันจะดูเฟี้ยวกว่าเยอะเลยเป็นไงสำหรับไฟฉุกเฉินที่ไฟตัวนี้ที่เราทำเพิ่มขึ้นมา พี่ๆเพื่อนๆหลายคนก็ถามว่าเอ้ยทำไม ต้องทำไฟต้องทำอะไรเงี้ยอันนี้มาเนี่ยอันนี้มาอธิบายให้ฟังแล้วว่า มันแตกต่างกันยังไงกับไฟเดิมทำแล้วมันจะเท่กว่าเฟี้ยวกว่ายังไงนี่ดูกันเอาเองเลย ปิดนี่แค่ปิดไฟเปิดไฟหรี่ขึ้นมา โคตรเฟี้ยวพวกถามเฮ้ยมึงทำไงวะจะเป็นอารมณ์นั้นเฮ้ยทำไงวะอะไรเงี้ยเนี่ยก็นี่แหละจะได้หายสงสัยกันว่า เพิ่มตังตรงเนี้ยทำไฟตรงนี้มามันได้มันได้มายังไงอันนี้นะครับถ้าทำพิเศษกับทางร้านตัวนี้เราทำอยู่แค่ห้าร้อยบาทเองก็คือในทำใน step ที่แต่งแต่งรถกับทางร้านนะอันเนี้ยโอเค ก็คันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสำหรับตัว รถ รถอ่าตัว Gen สองสีเทาที่คันนี้เราก็จะทำการส่งมอบลูกค้าส่งมอบให้กับลูกค้าก็คือคันนี้ซื้อรถกับทางร้านแล้วก็แต่งกับทางร้านทั้งคันคือแต่งตาม step นี้เลยก็ แต่งกับทางร้านทั้งคันอยากแต่งแนวไหนมีงบเท่าไหร่ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษากันได้คุยกับแอดมินได้หรือจะเข้าไปหน้าร้านเข้ามาหน้าร้านได้ทุกๆสาขาเข้าไปปรึกษาแอดมินพนักงานขายของเราได้นะครับว่า ผมมีงบแต่งอยู่ประมาณนี้อยากจะแต่งแบบนี้ได้ไหมพี่หรืออยากจะอะไรยังไงก็สามารถปรึกษากันได้เพราะว่าแต่งกับทางร้านมันก็ผมเรียกว่าอะไรอ่ะ คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งคือความชำนาญเราเยอะกว่าความชำนาญของทางร้านเพราะเราเราส่งงานรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นพันคันแล้วเราส่งไปเป็นพันคันแล้วเราขายมาหลายปีแล้วแล้วเราเป็นตัวแทนของบริษัทไลออนทอยเราเป็นตัวแทนนำเข้า ตัวแทนตัวแทนตัวแทนจำหน่ายของบริษัทโดยตรงอ่ะ เราไม่ได้ไปซื้อมาจากยี่ปัวหรือไปรับมาจากพ่อค้าคนนี้แล้วก็มาขายต่อให้ลูกค้าไม่ใช่อย่างนั้นเรารับตรงจากทางโรงงานผู้นำเข้าเลยแล้วก็จากเจ้าของแบรนด์เลยเรารับตรงมาเราเป็นตัวแทนถูกต้องตัวแทนถูกต้องของของบริษัทเขานะครับหนึ่งคือเราจะมีความชำนาญสองมันก็จะมีการอบรมการเรียนการอะไรต่างๆของตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็ประสบการณ์ในการทำในการแต่งรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเราค่อนข้างทำไปหลากหลายคันแล้วกันเพราะผลงานเราผลงานที่ทำมามันค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันจะชัวร์กว่าเพราะว่าซื้อรถกับทางร้านแล้วมีงบมีงบอยากแต่งเนี่ยผมว่าอยากให้แต่งไปเลยเพราะว่า เวลาที่ถอดชุดสีถอดชุดอะไรออกไปเนี่ยเรามาทำนั่นทำนี่เนี่ยถ้าไม่มีความชำนาญเนาะบางทีขันเขินเอาไปเดี๋ยวชุดทรงชุดสีเดี๋ยวมันตรงมันแตกเดี๋ยวมันอะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวก็ต้องมันก็ต้องเสียเงินเพิ่มหรือบางทีให้เขาทำไปแล้วให้ให้ให้ช่างแถวบ้านทำแล้วมามาเรามารู้ทีหลังอ้าวขันแตกขันอะไรมันก็จะโทษกันไปมั่วซั่วหมดเนาะว่าเอ้ยยังไงเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ดูแต่ถ้าออกไปจากทางร้านผ่าน คิว ซี ทุกอย่างแน่นอนรับประกันหายห่วงไว้วางใจได้เลยครับซื้อรถกับทางร้านไม่ต้องกังวลโอเคแล้วสำหรับรุ่นเนี้ย ง่ายๆเลยคันนี้สามารถซื้อเงินสดมีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนอย่างคันนี้ถ้าผ่อนเนี่ยส่งอยู่เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท สามสิบหกงวดผ่อนสบายๆจากที่เคยใช้รถน้ำมันมาใช้เงินผ่อนตัวเนี้ย มาใช้เงินผ่อนตัวเนี้ยดีกว่าที่ไปเติมน้ำมันเอาเงินที่จะเติมน้ำมันแต่ละเดือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์เงี้ยเอาเงินในจุดนั้นนะพันกว่าบาทเนี่ยผมว่ามาผ่อนได้รถอีกคันนึงแล้วก็ขายน้ำมันทิ้งเลยเรามาแต่งรถนี่ดีกว่าเท่กว่าเยอะเฟี้ยวกว่าเยอะแล้วก็ใช้งานได้จริงไม่ได้จุกจิกไม่ได้แบบ มันจะขี่ได้ขนาดไหนว่ามันจะอะไรอย่างงี้เนาะคืออย่าไปฟังเขาพูดครับมามาใช้เองมาสัมผัสเองแล้วพี่พี่เพื่อนพี่เพื่อนๆจะรู้เลยว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันดีกว่ายังไงแล้วถามว่าเรื่องของความแรงมันก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนนะครับว่าเราอยากจะ เร็วขนาดไหนหรือจะแรงหรือบางคนจะใช้งานในรถในชีวิตประจำวันก็อยากมีความเร็วด้วยใช้ทุกวันมีความเร็วด้วยทนด้วยถึกด้วยเหนียวด้วยไม่พังอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่สไตล์การแต่งแล้วก็แล้วแต่แต่ละสำนักเนาะผมก็ผมก็พูดให้ฟังพูดให้เพื่อนๆฟังเป็นแนวทางในการเลือกตัดสินใจเลือกซื้อเลือกแต่งเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับถามว่า พอจะใช้รถแล้วแบบว่าเอ้ยผมทำงานผมต้องขับรถไปห้าสิบโลกลับอีกห้าสิบโลอยากจะเพิ่มระยะทางอะไรเพิ่มได้ปรึกษากันได้ครับแล้วผมอยากมีความเร็วแบบแต่ผมเป็นคนขี่รถไม่เร็วหรอกผมขี่แช่อยู่ประมาณความเร็วหกสิบเจ็ดสิบแต่พอจังหวะแซงมันฉุกละหุกเราก็อยากจะบิดปื๊ดแซงเข้าไปเลยแปดสิบเก้าสิบแบบแซงแบบเฉียดฉิวเป็นร้อยอย่างเงี้ยมันก็ทำได้อัปเกรดได้หมดเปลี่ยนกล่องจูน controller ทำระบบสายไฟใหม่ทางร้านรับทำรับทำหมดทุกอย่างครับเพราะที่ร้านเรามีบริการ service หลังการขายมีทำการทำแบตลิเธียมทำกล่อง controller ตกแต่งอัปเกรดแต่งทุกอย่างมี dyno test dyno test เพิ่มความเร็วระยะทางต่างๆก็คือไม่ต้องไปลองบนท้องถนนให้อันตรายนะเพราะทางเราทางร้านเราทำรถไฟฟ้าแบบจริงจังมากๆโอเค ยังไงก็ ถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจก็สามารถเข้าดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไปดูรถตัวจริงได้ทุกๆสาขาของเรานะครับก็มีพนักงาน ให้คำปรึกษาแนะนำสนใจยังไงก็ปรึกษากันได้ว่าอยากแต่งไปไปเป็นแนวทางไหนอะไรยังไงเข้าไปรู้ตัวจริงดีกว่ามาพูดคุยกันหรือจะโทรหาโทรหาบ๊อบโดยตรงเลยก็ได้หรือจะแชท Facebook อ่า คอมเมนต์ YouTube Line Official ได้ทุกช่องทางในการติดต่อสำหรับพี่ๆเพื่อนที่จะทำการเลือกซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ โอเค ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวพามาดูรถแนวทางการแต่งของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกหลากหลายรุ่นมากมาย เพราะว่าเรามีทั้ง สอง ล้อ สาม ล้อ สี่ ล้อ สกูตเตอร์ เรามีหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวให้ให้ฟังอีกทีหนึ่งยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ